ผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปดูหนังสั้นมาเรื่องหนึ่งเว้ย A Nightmare in the Living Heart คืนหวีดสยองฟัดหัวใจให้โลกตะลึง ไม่แน่ใจว่าจำชื่อไทยถูกไหมเพราะว่ามันยาวนะครับ ชื่อปั่นแล้วพล็อตปั่นกว่าครับ มันเป็นเรื่องของปาร์ตี้ในวันแบบจบการศึกษา ทุกคนมาปาร์ตี้กันเตรียมจะแยกย้าย ในกลุ่มปาร์ตี้กลุ่มเนี้ยมันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อจอยครับ จอยเนี่ยคบกับผู้ชายชื่อเคเว้ย และเขากำลังจะบอกเลิกเคเพราะว่าเคเนี่ยจะไปต่างประเทศโดยไม่บอกเขา แต่ว่าระหว่างที่จอยเนี่ยกำลังจะไปบอกเลิกเคเนี่ยประเด็นเลยอ่ะคือมันมีผีแค้นตระกูลซ่งบุกเข้ามาในงานปาร์ตี้แล้วก็ไล่คิวคนในงานปาร์ตี้ยับเลย แล้วอีผีแค้นตระกูลซ่งเนี่ยมันเป็นผีที่บรรพบุรุษของเคเนี่ยต่อสู้โดยตลอดครับ เคก็เลยต้องจับมือกับจอยแล้วก็ร่วมมือกันต่อสู้ผ่านค่ำคืนนี้ไปให้ได้ เป็นไงโคตรกาวนะครับ ตัวหนังเนี่ยมันกาวมากครับ มันกาวมันเพี้ยนมันตลกแบบบ้าบอมาก แต่ว่าที่ผมชอบหนังเรื่องนี้มากๆเนี่ยเพราะว่าภายในความเพี้ยนตลกบ้าบอเนี่ยมันมีแก่นเว้ย มันมีสิ่งที่มันอยากจะสื่อให้คนดูถึงแม้ว่าหนังมันจะแบบเลอะเทอะมากอะแต่ว่าในความเลอะเทอะมันมีสาระเว้ย มันคือการพูดถึงเรื่องของตัวตนการยอมรับบางอย่างอะไรเงี้ย การก้าวผ่านบางอย่าง ซึ่งหนังมันสามารถสื่อผ่านสัญญาของผีในเรื่องได้ดีมากๆนะครับ ถึงแก่นที่ผมพูดไปมันจะดูแบบลึกๆอะแต่ว่าจริงๆหนังมันสนุกนะครับ หนังมัน joy ตลกเลย ดูเพลินๆได้นะครับ และก็ถ้าใครที่แบบชอบดูหนังกำลังภายใน ดูหนังฮอลลีวูด ดูหนังสยองขวัญเนี่ย หนังเรื่องนี้มันมีการล้อเลียนตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าใครที่อยากดูสนใจก็ไป search นะฮะในบ้านแดงนะครับ A Nightmare in the Living Heart คืนหวีดสยอง ฟัดหัวใจให้โลกตะลึงนะครับ ถ้าใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ยมาคอมเมนต์คุยกันหน่อยว่าเออชอบไหมตลกไหมอะไรยังไงนะครับ